สวัสดีค่ะ วันนี้BANNOKKOKNAนะคะ จะพามาเตรียมแปลงสำหรับปลูกดอกไม้ต้อนรับฤดูหนาวที่กำลังจะเข้ามาที่BANNOKKOKNAนี้นะคะ เราก็จะทำการจัดแปลงนะคะ เตรียมแปลงในลักษณะเป็นรูปวงกลมค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ทางด้านหน้าของฟาร์มเราค่ะ นู่นค่ะ เราจะทำเป็นลักษณะของเป็นคลื่นค่ะ ตอนนี้เรากำลังให้คนงานกำลังช่วยกันวางผังนะคะ ที่จะทำเป็นแปลงในลักษณะเป็นคลื่นเนี่ยค่ะ ใช้รถไถเดินตามนะคะ ในการที่จะทำเป็นร่องนะคะ ทางเดินเพื่อขึ้นแปลงด้วยนะคะ ไม้ที่เราจะทำการปลูกนะคะ ในปีนี้เราจะปลูกเป็นดอกบานไม่รู้โรย แล้วก็ดอกเวอร์บีน่านะคะ โดยที่เราจะคุมโทนให้ออกเป็นในลักษณะสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะ เดี๋ยวคอยมาดูกันค่ะ ดอกไม้บานที่BANNOKKOKNAนะคะ